ฝีมือของพี่พีทอีทแหลกเนี่ยกับคุณเท่งแทงทั่วเนี่ย <laughs> ชอบชื่อเขาเลย
ฉายาเราคือ
พีชอีทแหลกครับผม
แดกแหลกแดกแหลก
แดกแหลกเลยพี่เท่ง
แต่วันนี้มึงอะโดนแดก
โอ้โห นี่ใส่คอนแทคหน่อยได้ไหม
ปืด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 
ไม่เล่นแล้ว
แต่เรานำหนึ่งแต้มเลยนะ เฮ้ย
โอ้
มาแล้วเว้ย เดี๋ยวต้องหาที่เช็คก่อน เฮ้ย
กราบสวัสดีครับทุกคนชาวเกมแพนอะไร
อุ้ยคุณกลับมากระปี้กระเป๋าแล้ว
แต่ว่าวันนี้เรามีแมตช์พิเศษจำได้ไหมว่าเราเคยคุยกันว่าเราจะเอาโต๊ะสนุ๊กเข้าไปที่บ้านพ่อใช่ปะ
ภารกิจนี้
ภารกิจนี้คุณต้องรอดูเลยนะเราทำภารกิจสำเร็จแล้วแต่มันจะมีข้อแม้อยู่ว่าทำไมหรือว่าเพราะอะไรถึงได้เอาเข้าไปอันนี้ต้องไปรอดูที่ช่องพี่พีทอีทแหละ แต่คลิปเราคลิปนี้จะเป็นแมตช์พิเศษ ให้พี่พีทมาดวลโต๊ะสนุ๊กกับพ่อมาดวลกันเลยไปเดี๋ยวเราลองไปที่บ้านสวนแต่วันนี้ผมขอมาเสริมหล่อกันนิดนึงนี่เสริมหล่ออีกแล้วมีลูกค้า วันนี้เราอยู่ที่ไหน
ที่ซีคอนบางแค
ซีคอนวันนี้ผมจะมาลบรอยสักครับทุกคนเนื่องจากเรามีวันวานเก่าๆที่เราแบบว่า กูไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมกิโมโนถึงพัดเขียว กูก็ยังคิดอยู่ทุกวันนี้ว่าเอ๊ะกูไปยอมได้ยังไง ทำไมกิโมโนถึงพัดเขียวแล้วมันก็มีอีกหลายที่ที่ผมอยากจะลบแต่วันนี้เราจะมาลบรอยเล็กๆก่อน ก็คือตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ที่ผมแบบว่าไปสักมาตอนที่แบบวัยรุ่นอ่ะก็นั่นแหละเราอยู่ที่ซีคอนครับเดี๋ยวเราไปเจอที่หน้าร้านยังไม่บอกว่าไปร้านไหนเดี๋ยวไปเจอที่หน้าร้านเลยร้านนี้เขาบอกว่าขึ้นชื่อเรื่องลบรอยสักโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันครับไป ก่อนที่จะไปดูแมตช์พิเศษนะเดี๋ยวผมต้องไปเคลียร์ที่นครนายกอีกไปเอาโต๊ะเข้าอะไรอีกเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าเป็นยังไงแต่ว่าที่พีคที่สุดเลยข้อแม้เลยคือทำไมถึงได้แม่ถึงยอมเพราะอะไร เดี๋ยวเราไปดูที่นู่นครับไป นี่ตั้งแต่ผมมาที่นี่นะตั้งแต่ครั้งที่แล้วเราไปเลเซอร์หนวดมาใช่ป่ะเราก็รู้สึกว่าแบบแม่งดีจริงที่เรามาซ้ำบ่อยๆเขาบอกว่าเหมือนลบรอยสักนี่แหละเวลาเราทำครั้งหนึ่งมันอาจจะยังไม่ได้เห็นผลครั้งแรกเราก็ต้องมาซ้ำบ่อยๆซ้ำให้มันแบบจางขึ้นเรื่อยๆและตอนนี้นะเขาบอกเลยว่าที่กังนัมคลินิกเนี่ยแทบจะทุกสาขาหรือว่าทุกสาขาแล้วนะเขามีเลยนะว่าก็คือ PicoWay Laser คือเป็นนวัตกรรมใหม่รู้ป่าวว่ามูลค่าเครื่องนี้เท่าไหร่ โอ้ยคิดนานไม่เอากูบอกดีกว่า <laughs> คิดซะนานเลย
โอ้ยเดาเลยว่า
13 ล้าน PicoWay Laser มันจะเป็นการเลเซอร์ที่ใช้ระยะเวลาสั้นที่สุดก็คือ Picosecond คือระยะเลเซอร์คือมันจะสั้นมากก็คือคุณจะแทบไม่เจ็บเลยก็แทบไม่รู้สึกเลยด้วยซ้ำแต่ว่าถ้าใครรู้สึกว่าเอ้ยเริ่มมีแสบๆมีเจ็บๆอ่ะก่อนหน้านั้นหรือถ้าคุณขี้กลัวหน่อยก็คุณก็สามารถใส่ยาชาได้ก่อนที่คุณจะลบรอยสักของคุณแต่บอกนะบอกไว้ก่อนเลยก็คือ มันต้องมาซ้ำนะไม่ใช่ทำครั้งแรกแล้วอาจจะเห็นผลเลยเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันแล้วกันว่าครั้งแรกแล้วมันจะเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวครั้งหน้ามาซ้ำก็เดี๋ยวจะรอทำให้ดูว่ามันจะเป็นยังไง นี่ผมเพิ่งคุยกับพี่พีทอะไรมาเนี่ยเขาเตรียมพร้อมแล้วเขาบอกพ่อเตรียมไม้รอยังนี่ขิงกันไป่ขิงกันมาเดี๋ยวพ่อผมเขาไม่ค่อยยอมใครหรอกเวลาไอ้เรื่องสนุกเนี่ยเดี๋ยวต้องเจอเขาบอกว่าเขาก็
อืม นี
top เหมือนกันสมัยคาเฟ่นี่
เฮ้ย
เดี๋ยวไปเจอกันที่นครนายกเดี๋ยวเรารอโต๊ะมาแล้วเราให้โต๊ะไปเซตอะไรเรียบร้อยแล้วเรามารอแมตช์ชิงแชมป์กัน
อื
นะชิงดำชิงดำ
ม ชิงดำชิงเด่นฮะ
เดี๋ยวไปเคลียร์ตัวเองก่อนเดี๋ยวไปเลเซอร์ออกก่อน
Yeah. She get to the cash when she walk. She look like a bag when she walk. She get to the cash when she walk. She look like a bag when she walk.
โคตรเร็วบอกเลยว่าใช้เวลาแป๊บเดียวเราก็เสร็จแล้วแล้วแบบไม่ต้องพักฟื้นบอกเลยว่า PicoWay เลเซอร์เนี่ยนะเขาไม่ได้ลบแค่รอยสักอย่างเดียวนะเขามาทั้งรอยแผลเป็นรอย
อืม อืม ริ้วรอยอะไร
ริ้วรอยแตกรอยดำรอยด่างอะไรเงี้ยสามารถเข้ามาลบได้โดยที่คุณไม่ต้องพักฟื้นแล้วก็เร็วมากๆเลยขึ้นอยู่กับว่ามันใหญ่หรือว่ามันเล็กขนาดไหนรอยสักของคุณมันเล็กขนาดไหนหรือว่าแผลของคุณหรือว่าอะไรมันจะเล็กขนาดไหนอะไรเงี้ย
อ่า อ่า อ่า
ก็ฝากด้วยนะครับgangnamclinicนะผมค่อนข้างที่จะเรามาดูแลร่างกายที่นี่บ่อยนะมาเลเซอร์หนวดบ้างมาอะไรบ้างนี่แต่เรายังไม่ได้ไปเลเซอร์ข้างล่างนะเลเซอร์ข้างบน
ใช่ เฮ้ยคุณเก็บข้างล่างไว้ก่อนเป็นข่าวแคะ
เก็บข้างล่างไว้ก่อนนะเนี่ยเดี๋ยวอนาคตมันฮิตขึ้นมายากเลย
เออคุณเลเซอร์ไปหาจบเลยนะ
โกนข้างล่างพอเดี๋ยววันนี้ถึงเวลาที่คุณรอคอยแล้วเดี๋ยวผมไปนัดพ่อไว้บอกให้พ่อเขาเอาไม้คิวอะไรมาเดี๋ยวเราไปรับโต๊ะสนุกก่อน
อืม อืม
ไปรับโต๊ะสนุกปุ๊บแล้วเรา
ทำเซอร์ไพรส์อ่า
จัดไปแต่เราจะไม่ถ่ายให้ดูนะว่าทำไมถึงได้โต๊ะสนุกมา
อ่า
เรารับโต๊ะสนุกเสร็จแล้วเราจะไปดูการแข่งกันเลยว่าพ่อกับพี่พีทเนี่ยใครเขาจะเป็นแบบว่าตัวจริงกว่ากันเห็นแบบว่าบัฟกันไปบัฟกันมา
อ่า ได้ไม่ได้โต๊ะไปดูกันที่ห้องช่องพี่พีท
ต้องไปดูช่องพี่พีทว่าได้มาได้อย่างไร
อืม อ่า
ทำไมแม่ถึงตอบตกลงนะไปเดี๋ยววันนี้ขอบคุณgangnamclinicมากๆที่ดูแล เรากันอย่างตลอดมาเลยนะแล้วก็ขอบคุณที่แบบว่าให้เรามาลบรอยสักอะไรที่เราคิดว่าเราไม่จำเป็นอ่ะนั่นแหละ
อืม อ่า
เอาออกจากร่างกายพวกรอยสักที่เราคิดว่าสมัยเด็กเราแบบไปสักมาแล้วเถอะหรืออะไรเงี้ยเราก็ไปลบออกไปไปครับทุกคนรีบไปดีกว่าไปเดี๋ยวต้องรีบไปรับโต๊ะสนุกไป
เออ
มาตะกี้เรา มาถึงนี่สักพักหนึ่งแล้วผมก็นั่งรอเพิ่งกินข้าวกินอะไรเสร็จเราก็รอโต๊ะเขากำลังเซ็ต
อืม
เพราะว่าพรุ่งนี้เรามีแมตช์ใหญ่
อ
แมตช์พิเศษ
ืม
คือเราจะพยายามแบบทำให้ดูแบบว่าแต่ไม่อาจจะไม่ให้ดูแบบเต็มเกมอะไรอย่างนั้นนะให้ดูว่าใครแม่นเชิงอะไรอย่างงี้มากกว่ากัน
อ่ามาเล่นโชว์ซะมากกว่าเออ
มาเล่นโชว์เพราะว่าเราจะได้รู้กันว่าฝีมือของพี่พีทอีทแหลกเนี่ยกับคุณเท่งแทงทั่วเนี่ย <laughs> ชอบชื่อเขาเลย มาพูดถึงอันนี้กันดีกว่าเมื่อเช้าเว้ยผมไปนั่งดูแล้วก็แบบว่าพอเราตัดสินใจว่าเราจะไปลบรอยสักใช่ปะแล้วก็มานั่งดูไอ้ picosecond เวลาเขาแบบใช้เลเซอร์เนี่ยความเร็วของมันนะคือ1ในล้านล้านนาทีเลยนะคือแบบมันเร็วมากเว้ยแปะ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 คือแบบคุณแทบจะไม่รู้สึกเลยอะ
อืม อืม อืม
บางคนถ้ากลัวเจ็บหน่อยเขาจะมียาชาให้
อ
ผืมว่าแม่งแบบว่า
มแล้วคุณไม่กลัวเจ็บเลยฮะ
กลัวดิตอนแรกก็กลัวอยู่แต่ไปมาคือ
แต่คุณก็ไม่ใช้ยาชา
ใช้
อ้าว
ใครไม่ใช้อ่ะแต่ของผมมันอยู่ตรงนี้ไงซึ่งมันจะเจ็บตอนนี้คนอาจจะมองว่าเฮ้ยทำไมมันยังไม่ออก
อืม
คุณต้องไปซ้ำอย่างต่ำเนี่ยก็ต้องมี 4-5 รอบ
อ่าคุณต้อง
แล้วบอกเลยว่ามันจะทำให้ไม่มีแผลด่างดำนะมันอาจจะเป็นรอยแบบว่าขาวๆหน่อยคล้ายๆมีรอยพองหน่อยแต่ว่าเขาก็จะให้ยาให้คุณมาทาอะไรเงี้ยก็จะรักษาไปสำหรับคนที่อยากลบรอยสักนะผมบอกเลยว่าเมื่อเราโตขึ้นเนี่ยเราคิดไว้เลยว่าอะไรที่เราแบบทำไปตอนเด็กๆเนี่ยแม่งก็คือแบบเรื่องตลกของเราอะบางทีแม่งก็
อืม อืม อืม
เอาลบไปออกไปแล้วในยุคสมัยนี้ผมว่าแม่งแบบ
เทคโนโลยีมัน
เทคโนโลยีแม่งล้ำอ่ะไม่ใช่แค่รอยสักอย่างเดียวแผลดำแผลริ้วรอยแผลรอยแตก
เนาะ มา รอยแผลเป็นอะไรเงี้ย
ได้หมดเลยกังนำคลินิก
อ่า
นะครั้งที่แล้วผมไปเลเซอร์หนวดมา
อ่า
แต่ครั้งนี้ไปลบรอยสักไม่ใช่แค่รอยสักสีดำนะรอยสักสีเขาก็ลบได้
อืม
ฝากด้วยครับกังนำคลินิกไปดูเซตโต๊ะเดี๋ยวมา
กังนำ
กังนำ
โทษถามมาดิได้มีลบได้ไหม
อุ้ย
ได้พี่
ได้เหรอวะ
ได้ไปเลยครับพีท
เออ
หรือเปล่าพี่อยากแก้มากเลย
อีทแหลก ไปพี่
กังนำช่วยได้เหรอ
ช่วยได้เลย
โอ้พี่อยากแก้ลายสวยๆเลย
คือพี่บอกเลยว่าไม่ใช่แค่สีดำ
อืม อืม
สีแดงสีอะไรเขาก็ลบได้ PicoWay เลเซอร์ใช่
พี่เป็นเม็ดสีก็ได้ใช่ป่ะ อันนี้คือดีใช่ไหม
ซึ่งเครื่องนี้13 ล้านพี่มันไม่ได้มีทุกสาขานะมันตอนนี้เขากำลังพยายามจะทำเข้าทุกสาขา
เอาเหรออันนี้ได้ใช่ไหม
ใช่
ได้ไปจัดการได้เลยนี่เดี๋ยวฝากด้วยเลยกังนำคลินิกพี่พีทครับ
เฮ้ย โห เฮ้ย
ถ้าแบบว่าจะไปแก้หรือว่าลบออกหรือว่าอะไร
อยากลบเนี่ยเพราะอยากลบก่อนเพราะอยากสักใหม่ให้สวยแต่ขอลบก่อนเพราะมันดำมากมันดำ
ใช่อย่างนี้นี่น่าจะ ประมาณแบบ 3-4 รอบ 4-5 รอบอะพี่เพราะว่ามันต้องไปซ้ำ
ได้อยู่นะให้รอบต้องซ้ำเนาะ
ไป
ไป
นี่เดี๋ยวเรารอโต๊ะเสร็จใช่ไหมพี่
โอ้โหเนี่ยรออยู่เนี่ยได้วัดกับพ่อสักที
เดี๋ยวรอพรุ่งนี้แล้วกันพี่แกล้งแบบฟอร์มทำเป็นกินไม่ไหวก่อนดิไม่กินแบบกินไม่ไหวอะได้ให้เขาแบบเฮ้ยทำไมมันกินไม่ไหวอะไรเงี้ย
เราได้ไหม อ๋อเขาบอกแม่อ๋อแม่บอกไว้
เพราะว่าพี่ต้องกินใช่ไหมพี่แกล้งแบบเฮ้ยกินไม่ไหวอ่ะเดี๋ยวคนคลิปนี้ต้องไปดูรอของพี่พีชนะเพราะว่าพี่พีชจะออกก่อนแล้วใครยังไม่ได้ไปดูก็เข้าไปดูแต่น่าจะดูแล้วล่ะ
ได้ เดี๋ยวพี่เข้าไปเซอร์ไพรส์เดี๋ยวพี่เข้าไปเซอร์ไพรส์แกตอนเซอร์ไพรส์แกไม่มีอะไรหรอกแต่ว่าเดี๋ยวเทปเพลงอ่ะ พี่ขอวัดกับพ่อ แต่พี่เอาแค่บรรยากาศพอแล้ว
ได้พี่ไม่มีปัญหา
อย่างนั้นละกันเนี่ย
มาแล้วฮะคนแรกของเรานะครับวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับบอกทีมงานหน่อยว่าผ่านครม.แล้วมันเป็นยังไง
ทีแรกอะมันจะมาเปิดโต๊ะนี้ได้อะ
ไม่สามารถ
ใช่เพราะว่า คุณ นางพญา นางพญาเอ้ยทำอะไรอะ
จริงๆขนาดนั้นต้องก้มเลยเหรอ เบื้องสูง
ไปพูดชื่อเขา
อ๋อ
นางพญานี่ ตบปากแตกเลยนะ เขาต้อง นางพญา
อ๋อเขาเพิ่งจะอนุมัติ
ก็ มีเส้นสายคุณโหงวเฮ้งเขาไปเดินเรื่องให้
โอ้ พึ่งเขาไว้ดีแล้ว
อะไรนะ
พึ่งเขาไว้
ดูเหมือนเขาเพิ่งเราอะ
โอเคฮะวันนี้คุณเท่งแทงทั่ว
อืม
จะมาเจอกับ
ฉายาอะไรนะ
เท่งแทงทั่ว คือแทงไปหลายโต๊ะอะ
อ๋อดีลูกดีลูกเดี๋ยว
ดีนะขยายความ
โอเคฮะมาเจอกับคู่ท้าชิงเลยดีกว่าวันนี้ พีทอะไรพีทอะไรวันนี้
พีททองเจือ
ไม่ใช่พีทอีทแหลกแต่วันนี้เขาจะเป็นอะไร
พีทโดนแดกพีทโดนแดก
โอ้ยขิงแล้วไปฮะไป
โอ้ กระเป๋าแดงแบงวิ
ฉายาเราคือ
พีทอีทแหลกครับผม
แดกแหลกแดกแหลก
แดกแหลกเลยพี่เท่ง
แต่วันนี้มึงอะโดนแดก
นี่ปรับมีกรรมการปรับฟาวป่ะ
ยังไม่เลิก
ยังไม่ขู่ก่อนเล่นด้วยอ่ะ
เมื่อกี้ทราบมาเนี่ยคือนะ บอกกับทุกคนนะ ผมเป็นคนชอบแทงสนุ๊ก
พี่เท่งชอบแทงสนุ๊ก
ชอบแทงสนุ๊กแล้วก็มาเจอ กับน้องเขา พีทอีทแหลกเนี่ย
ครับผม
เจอมาหลายปีตั้งแต่เปิดตลาดแล้ว
ฮะ
ไม่รู้ว่าเขาชอบแทงสนุ๊ก แล้ววันนี้เขาเซอร์ไพรส์เอาโต๊ะสนุ๊กเขามาลงที่บ้านผม
ใช่
แล้วเขาขอ ชมฝีมือหน่อย
ใช่ผมอยากเห็นฝีมือพี่เท่ง
และเขาคือศิษย์ใครป่ะไม่ได้ศิษย์นะเรื่องอะไรเป็นศิษย์ป่ะ
ผมสอนเขา พูดเล่นเดี๋ยวอาจารย์รู้โดนตบ
เดี๋ยวแท็กอาจารย์ก็ดูเลยนะใครนะ
ก่อนอาจารย์ตบกูตบก่อน
แซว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 
คนที่จับมือเขาเนี่ย
ยุงยุงยุง ตบยุงให้
โอ้ลูกชายลูกชาย
โอ้ตะกี้ยุงจะกัดหัวปัดให้
ยุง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 
อาจารย์ยุงเขาเนี่ย
อาจารย์โพสามต้นเลย
อาจารย์เปาอาจารย์โพ
อาจารย์โพสามต้น
เปลี่ยนชื่ออาจารย์ผมเป็นเลย
คนที่จับลูกเขา พีทอีทแหลก
ฮะ
โพสามต้นเอ้ยอาจารย์เปาโพสามต้นโอ้ติดลูกมา
ผมเคยเรียน
อาจารย์เปาอาจารย์เปาสวัสดี
สวัสดีฮะสวัสดีอาจารย์เปาฮะ
พี่ไม่ได้ออกคิวมาต้อง ตั้งแต่โควิด
โอ้โหให้พี่เท่งออกตัวก่อน เหมือนกัน
แล้ววันนั้นไปทำบ้านลุงหม่ำไม่เกี่ยว
พี่เท่งเอ้ยเขา
ก็เพิ่งไปแทงบ้านลุงหม่ำมา
เอาเหรอ
อันนี้ตัดออก
เขาบอกให้เงียบไม่ได้ เอาลองไหมพี่
ใครวะไอ้คนนี้
ตกลงมันลูกพี่ใช่ไหม
เอาเหรอลูกเหรอ
ลูกนะพี่
เดินพูดถูก
เริ่มเลยไหมพี่
ตั้งโต๊ะ
เริ่มเลย
เอากี่แดงพี่
26แดง
โอ้มันมี15โอ้โหนี่เล่นสนุกไม่ได้เล่นนานแล้วเนี่ย
นี่บอกแล้วไง
พี่เท่งไม่ได้เล่นนานนั่นแหละทำไมลูกสนุกมันเพิ่มขึ้น
ไม่มึงเมาวะเนี่ย
มันนี่เมาพี่
เออกูเมาไว้แล้ว
ไม่เล่นแล้วเปิดขนาดนี้โอ้โห
เปียกครึ่งนึงแห้งครึ่งนึงเฮ้ยเฮ้ยมิดเลย
ตาไม่เห็นดิพูดอย่างนี้
เฮ้ยโอ้โหวางลุกเลยเนี่ย
วางเลยพี่แรงมิด
โอ้โหเฮ้ย
โอ้ใส่คอนแทคหน่อยได้ไหม
เปิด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 
ไม่เล่นแล้ว เอาตรงๆนะ
เอาแล้ว
ขอคอนแทคสักครู่ดิ
แล้วก็
โอ้โห
ทำไมมันมองกระโดดกระโดดวะ
เอาแล้วไอ้เหี้ยเม็ดนี้สร้างชื่อ้แล้ว
โอ้ยแดงนำแล ว สวยแล้วกู
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห
โอ้ยการดี
โอ้ยกันดีเฉย
ถ้าภาษาเสียงว่าขาวต้องไปเตะช็อกหรือว่าไปหลังเหลืองแต่เราอะขอแค่ไปบริเวณนั้น
อ๋อ
ออกตัวเรียบร้อยด้วยพี่เก็จะเอาขาวไปบริเวณช็อกหรือหลังเหลือง
ไม่ใช่ไม่ใช่ขอไปบริเวณนั้น โอ้โหไม่ถึงอ่ะ
โอ้ย
แต่ก็กันดีโอ้ไม่ดีแล้วนะ โอ้จะไปบริเวณนั้นไม่ถึงบริเวณนั้น อยู่ บริเวณโน้น แต่เรานำหนึ่งแต้มนะ เฮ้ย
โอ้
มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ยเฮ้ยมองช็อตต่อไปด้วย
โหพี่ เล่นยากมากเลยอะ
เล่นยากอย่าเล่นงั้นจบพอ
พักไหมพักไหม
พอไหม
โอ้โหเยี่ยแม่งคนละเหลี่ยมเลยอะ
ไม่ต้องพูดมันฟ้องอยู่แล้ว
ปามมืออย่าสั่นปามตากล้องพ่อ
เฮ้ย
แรงแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
มันต้องแรงอีกนิดนี่ใช่ไหม
อะไรนะ
มันต้องแรงอีกนิดนึงใช่ไหม
โอ้
ถ้าพ่อยืนสูงไปนี้พ่ออยู่อังกฤษแล้วลูก
แป๊บนึงนะ
ช็อตนี้ก็คือว่า
ยังไงครับพี่
เราจะต้อง แดงเนี่ยต้องกินหลุมนี้
คือเอาขาวไปวางตรงนู้นเพื่อให้กินแดงหลุมนู้น
โอ้โห ได้ เท่าที่คิดนะ แต่ว่าไม่ทำมานานแล้วแต่ว่าเราคิดว่าเราต้องทำให้ได้
เท่าที่คิด
แดงเม็ดเนี้ยกินหลุมนี้
คือขาวจะไปอยู่ตรงนู้นเพื่อกินแดงหลุมนู้น
แข็งแล้วมือแข็งเลยพี่
แข็งมากแข็งปักเลย นี่เห็นไหม อันนี้ยังได้อยู่ได้อยู่
และวิธีการฝนช็อกเนี่ยอยาก
นี่มันยังไงครับพี่
บางที นักลูกอะ มัวแต่มองเกมไป
ฮะ
มัวแต่มองเกมก็เลยไม่สนใจนี่ไง
แล้วไปทำไมพี่
ก็เลยฝนอย่างนี้
โอ้แสบมือดิผมเนี่ย
ฝนหัวคิวตัวเอง
นิ้ วโป้ง
ฝนนิ้วตัวเองแล้วก็ไปแทงต้องมีสติต้องฝนนี่
อ๋อบนหัวช็อกนะอย่าเอานิ้วโป้งมานำข้างบนไม่ได้
ใช่ เดี๋ยวต้องหาที่เช็คก่อน โอ้ย
อุ้ย
อะไรจ๊ะ
หยุดเล่นกันได้แล้ว
โอ้โห เราต้องจะเป็นที่ยกเลิกการถ่ายทอดสดและบัตรนี้ เพราะว่าทางดาวเทียมเขาไม่อนุมัติแล้ว เขาไม่สนใจว่ามึงจะเล่นกันกี่ลูกกี่ลูกไม่สนใจนะ คือ เขาเรียกกสทชใช่ไหม
เรียกสัญญาณคืน
นะคืนต้องตัดภาพยาวนะครับผมตัดเลย เฮ้ย โอ้โห
โอ้โห
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
พอมีสนุกนี่เล่นมากแล้วลื่นใช่ไหม
หมายถึงผมหรือพี่เท่งครับ
มึงก็อย่าย้ำ โอ้โห ยังเฮ้ย โอ้โห
อย่าไปบังพี่
โอ้ย โอ้อันนี้ภาพจะเก็บไว้นะ โอ้ย โอ้อันนี้ภาพจะเก็บไว้นะ
โอ้โหนี่ใครได้เห็นแมตช์แรกไปแล้วเขาบอกว่ามันยังแข็งกันอยู่ใช่ไหมพี่
แข็งดีเนี่ย
คือต่างคนก็ต่างไม่ได้เล่นกันไง
มันแข็งที่ยืนชนขอบโต๊ะ
ใครอยากดูรอบหน้าเดี๋ยวไปดูคลิปพี่พีท ไปดูที่คลิปพี่พีทแล้วกันเพราะว่าคลิปพี่พีทจะมีแมตช์สว่างกว่านี้ ให้กลับไปดูคลิปพี่พีทบอกเลยวันนี้มา warm ไม่เฉยแล้วก็พาให้เขามา ได้เจอกันแมตช์แรกหน่อยนะเดี๋ยวให้เขาไป warm กันอีกเกมนึง
warm ก่อน
เดี๋ยวใครอยากดู content อะไรที่แบบว่าแบบนี้บ่อยๆนะเดี๋ยวผมจะจัดให้ว่าใครอยากเจอคู่ไหนใครอยากเจอคู่ใครเดี๋ยวเผื่อเรามีมาให้ไปดูช่องพี่พีทก่อนว่าเกมสว่างๆที่เขาเล่นกันนะมันตอนนี้มันมืดแล้วด้วยแล้วมันมีมาลงแมลงอะไรให้เขา warm กันไปก่อนเพราะว่าโต๊ะนี่เพิ่งได้มาหมาดๆเลยโอเคครับทุกคนฝากด้วยใครชอบคลิปแบบนี้อยากเจอใครอยากให้ใครเจอใครลองดูว่าใครอยากมาเจอพ่อใครที่จะท้ามาท้าได้เลยนะ จะได้ฝากด้วยฮะวันนี้gangbad ไปก่อนวันนี้แบบทั้งวันเลยบอกตรงๆรอกว่าโต๊ะจะมากว่าอะไรมาขอบคุณด้วยนะขอบคุณที่ดูคลิปจนจบขอบคุณที่ support ฝากด้วยฝากด้วยไปแล้ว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 
Sleigh bells ringing, diamonds blinging, carols singing, favorite season. Sleigh bells ringing.
พี่พีครับฝากเสื้อหน่อยครับ
บอกเลยเขียงอย่างดี บอกนะวันนั้นโมโหมาก พี่อะพกไปบ้านพี่เฮงส่งมาให้
ครับ
วันนั้นทะเลาะกับแฟน
เฮ้ยอย่าบอกนะ
จริงวันนั้นทะเลาะกับแฟนไว้พี่ แฟนกำลังหั่นอะไรอยู่ไม่รู้โมโหจะเอามาเอาไอตัวมีดอะ
จะฟันเรา
จะฟันเอาเขียงมารับ
บ้า
โอ้โห
กันได้อย่างดีเลย
โอ้โหเขียงหักไม่ล้อเล่นเฮ้ยกันดีมากเฮ้ยดีมากเขียนดีจริง
แล้วเสื้อเป็นไงพี่โอเคนะ
ใส่ดีอันนี้ใส่ดีมากดี limited edition ใช่ไหม
limited ครับเดี๋ยวสั่ง
ในกล่องมีอะไรบ้าง
ในกล่องมีสติ๊กเกอร์มี autograph มีโป๊สรูป
มีหมดเลยเหรอ
มีเขียงแต่ไม่มีของให้อย่างเดียว
ถุย ดีดีนี้ลองสั่งกันนะฮะ